เห็นข้างหลังลุงช่างไหมครับ เสาเข็มสำหรับบ้านหลังเดียวกัน เข็มชนิดเดียวกัน ความยาวเท่ากัน ตอกในเวลาเดียวกัน แต่ทำไมบางต้นจม บางต้นเหลือ เนี่ยครับคือพฤติกรรมของดิน ถ้าสมมุติคุณจะไปซื้อบ้าน หรือกำลังจะไปดูที่ไหนที่กำลังตอกเข็ม ถ้าคุณไปเห็นว่าโอ้โหตอกแล้วหัวเข็มเสมอกันหมด ลุงช่างเคยบอกว่าอันนั้นอะลุงช่างจะสงสัยว่าตอกแล้วไม่ได้โบกเขาคือตอกเอาระดับ แต่การตอกจริง ๆ มันจะขึ้นอยู่กับดินจริง ๆ ตรงเสาเข็มต้นนั้นจริง ๆ จะเห็นว่าห่างกันไม่เยอะ ต้นหนึ่งจมอีกต้นหนึ่งเหลือต่างกันมากกว่า 1 เมตร 1-2 เมตร เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้แน่นอนครับ แล้วเราไม่รู้ว่าดินข้างล่างเป็นยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะใช้เช็คความแข็งแรงของเสาเข็มว่ามันตอกแล้วพอหรือยังหยุดตรงนั้นได้หรือไม่รับน้ำหนักได้หรือยังคือโบรเขาหลักการของการตอกเข็มมีอย่างนี้ครับ ดูรูปนี้นะ ดูรูปนี้นะ เวลาเราจะตอกเข็มครับ โดยทั่วไปนะเบสิกนะครับ เราก็จะใช้ลูกตุ้มถูกป่ะ ยกขึ้น แล้วปล่อยนะ เราปล่อยให้มันตกลงมา กระแทกหัวเข็ม เข็มก็จะจมจึ๊กลงมาแล้วก็หยุดถูกป่ะ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเราต้องอธิบายก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น การที่เขายกลูกตุ้มขึ้น แล้วปล่อยมันตกลงมา แสดงว่ามันมีพลังงานเกิดขึ้น และพลังงานนี้ก็ไปกระแทกเข็ม และเข็มก็ ตึ้งลงไปในดิน เข็มรับพลังงานจากลูกตุ้มเนี่ยแล้วก็ ยุบลงไปในดิน เข็มก็ต้องส่งพลังงานที่รับมาจากหัวเนี่ยกระแทกบนหัวเนี่ยให้กับดิน แล้วการที่มันจึ๊กลงไปแล้วมันหยุด แสดงว่าดินน่ะรับพลังงานทั้งหมด ที่เกิดจากตุ้มยกขึ้นแล้วปล่อยลงมา ผ่านเสาเข็ม เห็นไหม ตุ้ม ปั้นจันเนี่ยโดยตุ้มแล้วโดยการปล่อยตุ้มลงมาสร้างพลังงาน และพลังงานนี้ส่งผ่านอะไรครับ กระแทกตึ้งส่งผ่านเสาเข็ม เสาเข็มเป็นตัวกลาง เสาเข็มเป็นตัวกลาง สิ่งที่เสาเข็มต้องมีคุณสมบัติที่เสาเข็มต้องมีคือ มึงต้องแข็งไม่แตกก่อน เวลารับการพลังงานตัวนี้มึงต้องไม่แตก พอมันไม่แตกปุ๊บมันจะทำหน้าที่อะไร มันจะทำหน้าที่ส่งพลังงานที่รับมาจากปั้นจันเนี่ยให้กับดิน ดินก็จะต้องสวนพลังงานนี้กลับ แล้วเข็มก็จะหยุดอยู่กับที่ นี่คือหลักการง่าย ๆ เพราะฉะนั้นโดยหลักการของพลังงานแบบนี้ สิ่งที่เราบอกได้คือว่าอ๋อพลังงานที่เกิดขึ้นจากการใช้ปั้นจันยกตุ้มและปล่อยลง พลังงานนั้นมีค่าเท่ากับน้ำหนักตุ้มน้ำหนักตุ้มเนี่ยเราหล่อมาเราก็เขาจะเขียนไว้ตุ้มเลย ตุ้มนี้ 4.2 ตัน อันนี้ 4.5 ตัน อันนี้ 5 ตัน น้ำหนักนั้นมันรู้ได้เลย แล้วมันไม่เปลี่ยนแปลง เอาแล้วยกขึ้น แล้วปล่อยลง ระยะยกเราก็รู้ถูกไหมครับ ระยะยกเราก็รู้ แล้วถ้าผมถามคุณว่าถ้าตุ้ม 4 ตัน ผมยกสูง 10 เซนแล้วปล่อยลงมา กับตุ้มเดิม 4 ตัน ผมยก 50 เซนแล้วปล่อยลงมา คุณว่าอะไรมันสร้างพลังงานมากกว่า ทุกคนก็รู้ว่าอุ้ยยก 50 เซนสิ มันมากกว่า 10 เซน แสดงว่าพลังงานนั้นน่ะมันแปรผันตามขนาดตุ้ม และก็แปรผันตามระยะยกด้วย เพราะฉะนั้นค่าพลังงานตรงนั้นน่ะก็คือน้ำหนักตุ้มคูณด้วยระยะยก ถ้าน้ำหนักตุ้มคุณเป็นตัน คูณด้วยระยะยกเป็นเซน ค่าพลังงานนั้นก็คือ เอาตรง2ตัวนี้คูณกันนั้นคุณอยากได้พลังงานในการตอกเข็มเยอะขึ้นคุณทำได้2วิธีคุณจะทำตุ้มให้ใหญ่ขึ้นก็ได้แล้วยกเท่าเดิมคุณจะได้พลังงานเพิ่มขึ้นหรือตุ้มคุณเท่าเดิมคุณยกสูงขึ้นถูกไหมคุณก็ได้พลังงานเพิ่มขึ้นหรือถ้าแบบตุ้มใหญ่ขึ้นยกสูงขึ้นพลังงานก็เพิ่มขึ้นเพราะมันคูณกันไงทีเนี้ยตัวข้างบนเนี่ยคือค่าพลังงานแล้วก็กระแทกให้เข็มเข็มก็มีหน้าที่ส่งต่อพลังงานให้ดินคุณกระแทกเข็มลงมาดินก็พยายามจะยันกลับ ถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้แรงรวมๆที่ดินยันกลับเนี่ย นะส่งผ่านกลับมาที่เข็มเนี่ยนะคล้ายๆกับน้ำหนักตุ้ม แล้วมันต้องคูณด้วยอะไรอีกตัวหนึ่งมันถึงจะเท่ากับข้างบนมันก็คือคูณด้วยระยะที่ดินจึ๊กเข็มกดจมลงนั่นแหละเข็มที่จมลงก็คือดินน่ะทรุดลงตามพลังงานนั้น ข้างล่างมันเลยเป็นแบบนี้สูตรพลังงานข้างล่างเนี่ยไอ้พลังงานที่ดินสวนกลับนะครับมันเท่ากับความสามารถของดินที่จะ ยันกลับขึ้นไปกี่ตันก็ไม่รู้แหละเรายังไม่รู้นะครับคูณด้วยระยะที่จมลงมาต่อการตอกหนึ่งครั้งโดยหลักพลังงานและพลังงานไม่หายไปไหนแสดงว่าไอ้พลังงานข้างบนที่เท่ากับน้ำหนักตุ้มคูณด้วยระยะยกตุ้มจะเท่ากับแรงที่เข็มรับได้ คูณด้วยระยะที่จม สูตรมีแค่นี้เอง ฝั่งนี้คือตุ้มคูณด้วยระยะยกอีกฝั่งหนึ่งคือแรงที่ดินรับได้คูณด้วยระยะที่จม มีแค่4ตัวในสมการนี้นะครับสมการนี้มีแค่4ตัวมันอาจจะมีตัว safety factor อะไรเข้ามาแต่ว่าตัวที่เป็นตัวแปรมีแค่4ตัวฝั่งหนึ่งคือน้ำหนักตุ้มเนี่ย 4.5 ตันสมมุตินะตัวอย่างผม 4.5 ตันนี่คือน้ำหนักตุ้มระยะยกคือ30 เซนอีกฝั่งหนึ่งคืออะไรอีกฝั่งหนึ่งคือต้องเท่ากับค่าที่ดินน่ะ ดันขึ้นมาคูณด้วยระยะที่จมคำถามคือไอ้ข้างล่างนี่แหละไอ้ข้างบนเนี่ยรู้อยู่แล้วเพราะเรากำหนดได้ว่าตุ้มเท่าไหร่ยกเท่าไหร่ไอ้ข้างล่างเนี่ย2ตัวเนี่ยเรารู้ไหมมันต้องรู้ตัวหนึ่งถึงจะหาอีกตัวได้แล้วเรากำลังหาอะไรเวลาเราเช็คโบเขาเรากำลังหาอย่างนี้ครับเรากำลังหาจังหวะตอกไปเรื่อยๆแล้วเราหาจังหวะที่ การตอกครั้งนั้นเนี่ย ทำให้เกิดดินเนี่ยมีพลังงานสวนกลับเท่ากับที่เราต้องการ แล้วเราอยากรู้ว่าจังหวะนั้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้นเราจะได้หยุดตอกเข็มเพราะนั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บไอ้ตัวค่าที่ดินรับได้เท่าไหร่เนี่ยที่เราคิดว่าไม่รู้จริงๆเรารู้เพราะแบบจะกำหนดมาว่าอย่างนี้จำได้ไหมแบบจะเขียนมาอย่างนี้เข็มต้นนี้ให้คุณตอกเข็มต้นนี้นะสมมุติเป็นเข็มไอเข็มเหลี่ยมก็ตามเข็มไอเข็มเหลี่ยมขนาดเท่านี้ยาวเท่านี้รับน้ำหนักได้กี่ตันต่อต้น ไอ้ค่ากี่ตันต่อต้นที่กำหนดในแบบนี้แหละคือค่าที่จังหวะนั้นน่ะที่เราอยากรู้ว่าถ้าเข็มต้นนี้รับได้35ตันซึ่งหมายความว่าดินเนี่ยรับได้35ตันจังหวะนั้นเนี่ยมันจมเท่าไหร่วะถูกป่ะเพราะนั้นเราสามารถเอาค่าที่บอกมาในแบบมาแทนค่าตัวการรับน้ำหนักของดินได้เลยเพื่อจะหาตัวสุดท้ายคือหาอะไรถ้าจังหวะที่ดินหรือเข็มรับได้35ตันมันจมเท่าไหร่ ต่อการตอก 1 ครั้ง และนั่นคือผลลัพธ์ที่เราต้องการ หมายความว่าถ้าเราทำคำนวณโบเขามาได้ของเข็มต้นนี้ปั้นจัน ต้นตัวนี้มันจะออกได้ตัวเลขแบบนี้ครับว่าอ๋อไปตอกนะแล้วถ้าเมื่อไหร่เช็คออกมาได้ว่าการตอก 1 ครั้งแล้วเข็มหรือดินจมลงไป 0.55 อันนี้ตัวอย่างนะครับ 0.55 เซนหรือ 5 มิลเนี่ย คุณหยุดตอกได้เลยแสดงว่าณจังหวะที่มันจม 0.5 มิลหรือครึ่งเซนเนี่ยเป็นจังหวะที่ดินนั่นแหละรับได้ 35 ตันตามที่ต้องการแล้ว หยุดตอกได้ก็ง่ายแล้วครับทีนี้ก็ไปหน้างานสิตอกเลยตอกช่วงแรกๆโอ้โหจมเป็น10 เซนก็ไม่ต้องเช็คตอกไปเรื่อยๆจนเฮ้ยมันเริ่มจมน้อยว่ะตึงตึงตึงลองหยุดสิ หยุดก่อนหยุดก่อนขีดเส้นที่เข็มเอาไม้วางพาดบนดินขีดเส้นเส้นหนึ่ง เฮ้ยตอกหนึ่งทีตอกปึ้งหนึ่งมันก็จะจมลงไปนิดหนึ่งใช่ไหมขีดอีกเส้นหนึ่งไอ้ความห่างระหว่าง2เส้นเนี่ย ต่อการตอกหนึ่งครั้งเนี่ยถ้ามันเท่ากับหรือน้อยกว่าไอ้ที่รายการคำนวณโบเขาเนี่ยที่บอกว่า 0.55 เนี่ย แสดงว่าดินแข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักตามที่ แบบระบุมาแล้วหยุดตอกได้ความหมายของโบเขาคือแบบนั้นแต่ในความเป็นจริงการที่จะมาเช็คทุกๆการตอกหนึ่งครั้ง มันเช็คยากแล้วคงจะเสียเวลามากเขาก็เลยบอกว่าเอางี้ละกันตอนเช็คอ่ะเช็คต่อการตอก10ครั้งแล้วกันเปลี่ยนจากการตอก1ครั้งเช็คทีหนึ่งเป็น10ครั้งเช็คทีก็ถ้า1ครั้งมันต้องจม 0.55 ถ้าตอก10ครั้งก็แสดงว่ามันต้องจม10เท่าก็คือ 5.5 เซนวัดง่ายขึ้นนะไม่ต้องตอกทุกไม่ต้องวัดทุกครั้งแล้วเอาเป็นชุดละ10ครั้งมันก็เป็นชื่อที่เราเคยได้ยินว่าเช็ค last 10 blow นั่นเอง blow คือการตอก last 10 blow คือเช็คการตอกชุด10ครั้งสุดท้ายเป็นชุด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  เพราะฉะนั้นวิธีการทำงานที่หน้างานก็คือว่าเขาก็จะตอกเข็มไปเขาจะต้องคำนวณโบเขามาก่อนนะว่าตุ้มเท่าไหร่ยกเท่าไหร่เข็มขนาดนี้อะไรเท่าไหร่แล้วก็จะได้เลขตัวนี้มาเลขตัวนี้มาคูณ10เข้าไปก็จะเป็นตัวที่ไว้เช็ค last 10 blow คนตอกก็รู้ละต้องเช็คที่กี่เซนสมมุตินะเข็มตัวนี้เช็คที่5เซนก็ตอกไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่าเริ่มตึงเอ้ยน่าจะพอได้ก็ขีดเส้นตึงที่เสาเข็ม แล้วก็ให้ปั้นจันตอกไป10 10 10ทีเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขีดอีกเส้นหนึ่งแล้วก็วัด ว่าจมเท่าไหร่ถ้ามันจมเท่ากับที่รายการคำนวณโบเขาบอกคือ5เซนครึ่งหรือน้อยกว่าการที่จมน้อยกว่าแสดงว่าดินแข็งแรงขึ้นได้ถ้ามันจมน้อยกว่าหรือเท่ากันแสดงว่าจุดนี้เป็นจุดที่เตรียมหยุดตอกได้ละแสดงว่าดินรับได้ละแต่ถ้าวัดออกมาเป็น8เซนเอ้ยยังไม่ถึงก็ต่ออีก10ทีเช็คอีกจนกว่าเนี่ย10ทีไหนก็ตามที่มันออกมาแบบได้ 5.5 หรือน้อยกว่าแสดงว่าชุดนั้นเป็นชุดแรกที่เริ่มนับว่าเข็มรับน้ำหนักได้แต่โดยหลักปฏิบัติเราจะตอกต่ออีก2ชุดชุดละ10เซนอีก2ชุดเพื่อจะเช็คไอความต่างที่มันจมนี่แหละว่ามันควรจะจมน้อยลงเพราะดินควรจะแข็งขึ้นแข็งขึ้นชุดแรกถ้าจม5เซนชุดที่2มันควรจะจมน้อยกว่า5เซนเพราะมันควรจะแข็งแรงขึ้นดินข้างล่างถ้าชุดที่3ก็ยังอยู่ในกรอบนี้อยู่หยุดตอกได้เลยหยุดตอกเลยไม่ว่าเข็มจะเหลืออีก3เมตร6เมตร นะหรือเสมอดินถือว่าเข็มต้นนี้รับน้ำหนักได้แล้ว ส่วนเข็มที่เหลือทำไงตัดทิ้งได้เลย คุณจึงจะเห็นในการตอกเข็มตอกเนี่ยมันจะโผล่โผล่ผุบผุบไม่เท่ากันสักต้นหนึ่ง เพราะเขาหยุดตามการเช็คโบเขาเป็นหลัก นี่คือข้อดีนะครับในการ เช็คการรับน้ำหนักของเสาเข็มตอก จะสังเกตว่าอุปกรณ์ที่ใช้มีอย่างเดียวคือตลับเมตรกับเมจิ1แท่ง แค่นั้นเอง แล้วคนก็สามารถ train ขึ้นมาได้ง่ายๆ ไม่มีอะไรเลย มันจึงเป็นวิธีการที่ผมว่ามัน work ที่สุดละ คอร์สนี้ยังคงเนื้อหาของรวมเทคนิคงานก่อสร้างครอบคลุมเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือโฟกัสไปที่งาน Renovation งานต่อเติมครบทุกจุด สรุปสั้นๆให้เลยนะครับสำหรับงาน Renovate ต่อเติม งานสั้นเบิกไวเบิกเร็วกำไรดีธุรกิจรุ่งแน่นอน ย้ำอีกทีนะครับ ถ้าเป็นเข็มตอกเราจะเช็ค blow count ถ้าได้ blow count แล้วหยุดตอกได้ เพราะถ้าคุณไม่หยุดหัวเสาเข็มมันจะแตก นะครับเขาก็ต้องหยุดอยู่ดี แต่ความหมายคือตรงนี้แหละมันใช้ได้แล้ว ส่วนต้นที่มันตอกลงเขาก็จะตอกลงกว่าจะลงไปจนกว่าจะได้ blow count ตามที่คำนวณมาได้ นี่คือหลักการในการตอกเสาเข็มที่ถูกต้อง นะครับ จะได้เอาไว้ใช้ดูเวลาเราไปตรวจงาน